รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูง ทักษะการทดลองของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเรื่องแรงไฟฟ้าและวงจรไฟฟ้า โดยคุณครูณัฐพงษ์ ศรีภักดีครูโรงเรียนบ้านวังยาว วิทยายน
โอเค อันนี้การต่อแบบเป็นกลมอีกเนาะ ทีนี้ถ้าวาดวิดีโอใช่ไหมลูก โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงลูกเดี๋ยวกูไป สักครู่หนึ่งโอเค ทีนี้ถ้าถ้าเอาสวิตช์ลงปุ๊บมันตีสองดวงกันวะ แต่ถ้าวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนี่ ถ้าดวงใดดวงหนึ่งดับสมมติว่าดวงนี้มันขาด ดวงอีกดวงก็จะขาดไปด้วยก็จะดับไปด้วย ใช่ ทีนี้ โอเค ทีนี้จะให้กลุ่ม
ใช่แล้ว
โอเค เดี๋ยวคุณคุยทดสอบครับ
มาทัน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวทดสอบ เช็คดีๆ เช็คดีๆ เดี๋ยวทดสอบครับ
มันต้องใส่ถ่านตรงนี้ปะเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวพี่เอาใส่
เอาก็ยังเขาเลยผ่านติดเลย
สายซ้ำกันซ้ำกัน
อ่า
บ่แมน
ชี้ใจบ่บ่ผ่านคือบ่ผ่านเล่นบ่ครับ
เยี่ยม
เอ้ย
ได้บ่ได้วะใส่ถึงข้างบ่ใส่บ่ได้อีก
โอเคเนี่ยเนี่ยโอเคครับ อ่า เอาใส่
ไปไปมีเมียเป็นคนใส่ เอาเอาได้บวกข้างแดง
ให้ให้มา
ชูบวกใส่ข้างแดง
เออสั่นละ
โอเค ได้แล้วแต่ว่าไฟนี้ดับก็ได้อยู่เด้อเข้าเสียดกลุ่มไผ่กลุ่มมัน
นี่ลองลองเบิ่ง มันลอก
กลุ่มนี้คือเก่งแท้
หนึ่ง
สองสามห้าแก้ไหมดูฐานไหมเออโอ้ยเด็กกล่องแขนงามเดี๋ยวนอกพลังคนเอา
ไม่ได้ครั้งนี้นี่บอกว่าติดจ่อยวะ
เบิด หนึ่ง หนึ่ง
ก็คือว่าติดแล้ว
อืม เปลี่ยนฐานไหมดู
ใส่ขวด
ไปทีละขั้นตอน
กูบอกว่าห้ามหลอกแล้วเขาตี ไปวะ
หนึ่งหนึ่งสองสาม
อ่าแบบนี้แสดงว่ายังไม่ผ่านแก้ใหม่ครับเอาถ่านออกมาอ่าแบบนี้แสดงว่ายังไม่ผ่านแก้ใหม่ ถูกนะครับเพราะว่าสวิตช์ยังไม่ขึ้นยังไม่ลงเลยแสดงว่าบอห้ามบอ
ใส่หำใส่ เป็นมึงเอง
ผู้ครับผมขอยืมครับ
ให้สอบทีละคน น้ำเขาให้สอบทีละคนนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวจะสอบด้วยนะจะสอบด้วยนะครับให้เตรียมตัวมา ใครที่ไม่เคยทำไม่จับไม่อะไรต้องเฮ็ดมันเป็นมาย้ำสอบไล่บุคคล สอบว่าผ่านก็ต้องให้มันผ่านนะลูกต้องง่ายๆ หนึ่งสองสาม
เอานึกว่าถ่าย
โอ้โหไฟแบบสว่างอ่ะ เดี๋ยวจะส่งครับอ่าไหนครับอ่าลองลองขึ้นอ่าอ่าไปขึ้นมาทีนี้ อ่าปั๊บปั๊บ แบบสว่างสว่างไหม อ่าโอเค อ่า โอเค เอาขึ้นมาเอาสวิตช์ขึ้น โอเค อ่าทีนี้ให้ลอง
นี่พูดจริง ผู้บาจีครับ มันเจ๊ยังสิ
ไหนตรงนี้อยากได้อะไรหลอดไฟใช่ไหมครับ ไหนตรงนี้อยากได้ว่าท่านเข้าสี่ สี่กวานบล็อกเนาะแล้วค่อยมาอนุกรมมันแล้วค่อยมาขนาน อืม โอเคมาลูกสิ
ทุกคนดูภาพไปเด้อ
อันนี้เป็นแบบอะไรแบบขนานโอเคขนานก็ออกข้อสอบนะให้นักเรียนตอบแบบขนานโดยใส่ถ่านสองก้อนมีหลอดไฟสองดวงใส่สะพานไฟหนึ่งอันสี่อันนี้ขึ้นหนึ่งข้อ
กูเอาใส่ด้วย
แล้วเอาวงจรถึงก่อนเขาช็อตก่อน ชื่อชื่อแบบเขาหมุนก่อนโอเค นี่
ตัดไม่ก็ได้นี่เห็นไหมกลุ่มนี้กลุ่มนี้เขาก็ยังทำเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมเป็นแบบวงกลมที่ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบเอาถ่านมาต่อกันเข้าใจไหมครับก็คือสามารถที่จะทำยังไง เป็นแบบไหน เออเอาเอาเอาสายไฟกับสายไฟมาคนละอันกันเห็นไหมว่าต้องไปต่อกันก็ได้อันนี้คือแบบอนุกรมถ้าหลอดไฟใดดวงใดดวงหนึ่งขาดอีกดวงหนึ่งสองดวงก็จะดับหมดเลยเห็นไหมอืมแสดงว่าการต่ออนุกรมนี่คือความสว่างของไฟนี่เท่ากันหมดเลยเด้เห็นไหมเท่ากันไม่มีดวงใดดวงหนึ่งสว่างมากกว่า อ่าแต่ทีนี้ให้ตอบแบบขนานครับ
สองอันเลย
อืมไหนลองเปิดซิลองลองสวิตช์ขึ้นหนึ่งโอเค วาง โอเควางทีนี้ลองเปลี่ยนซิลองเอาไว้คนละข้างดูถ้าเราอยู่บ้านสองชั้นนี่เราอยากจะเปิดข้างล่างอีกข้างบนเออลองลองดูซิ เอาใส่สิครับ
หน้าหน้าหน้าไหนบ้างนะครู
อันนั้นมาสีช็อต
หน้าไหนบ้างนะครับ
โอเคอ้าว โอเคสายไฟหลวม
มันไม่เนียนครับ
โอเคครับ ผ่านครับ ไปทีละขั้นตอน
ครูบอกว่าห้ามลอกเลยเขาถือ เห็นปะ
หนึ่งหนึ่งสองสาม